สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้พามาชมเจ้า Ducati Multistrada V4S นะครับผม คันนี้ตัวรถเป็นสีแดงเทานะครับผมรถของแต่งออกจากศูนย์ทุกชิ้นนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง คันนี้นะครับ รถผลิตปี 2022 นะครับ ออกศูนย์ปี 23 จดทะเบียนปี 24 นะครับไม่งงนะ รถผลิตคศ 2022 นะครับ ออกศูนย์ 2023 จดทะเบียนปี 2024 นะครับ รถใหม่ๆแบบนี้นะฮะ น้องๆมือหนึ่งเรียกว่าน้องๆมือหนึ่งเลยแล้วกันนะครับคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับ แฟริ่งเป็นตัวสีแดงเทาแบบนี้นะ แฟริ่งสวยๆใสๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ดอกยางนะครับ ไม่ต้องห่วง ยางเหลือเยอะๆครับผมไม่มีรอยแตกครับผม ดิสเบรกหนาๆแบบนี้นะ มีการ์ดหม้อน้ำสปอตไลท์นะฮะ2ดวงแล้วก็ crash bar นะฮะ แข้งสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยล้มไม่มีชนนะครับ ให้ดูครับ ดูความใสแบบนี้ ไม่มีรอยแน่นอนครับผมรถคันนี้ ไมล์น้อยมากๆ บอกเลยว่าไมล์น้อยมากครับ อันนี้เป็นท่อ Akrapovic แท้จากศูนย์นะครับ นี่ Ducati Performance นะครับผม ท่อแท้อย่างนี้นะ เป็น slip-on นะครับ แล้วก็ มี ปี๊บหลังนะฮะกล่องหลังนะครับ1ใบนะครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะฮะ โซ่สเตอร์เหลือเยอะๆนะครับ ไม่ต้องห่วงคันนี้รถไมล์น้อยมาก แฟริ่งข้างนะครับ แข็งข้างนะครับ quickshifter ใช้งานได้ปกตินะครับ quickshifter Ducati นี่นิ่มๆเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันดีกว่า คันนี้ไมล์น้อยสุดๆรถสวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆใสๆแบบนี้พี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะ ไปพี่ๆท่านไหนที่สนใจจะออกมือหนึ่งอยู่นะฮะ พิจารณาคันนี้ก่อนนะครับคันนี้ไมล์เพียง364กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี 22 ออกศูนย์ 23.24 นะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะ เสียงประมาณนี้เลยนะฮะเสียงประมาณนี้นะกุญแจเป็น keyless แล้วนะครับกุญแจเป็น keyless แล้วนะครับผม รถสวยๆแบบนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับคันนี้เป็น Ducati Multistrada V4S นะครับผมรถผลิตปี 2022 นะครับออกศูนย์ปี 2023 จดทะเบียนปี 2024 นะครับผม ไม่งงนะ รถผลิตคศ 22 นะครับออกศูนย์ 23.24 นะของแต่งครบๆแบบนี้ออกจากศูนย์แท้ทุกชิ้นนะครับผม รถเพียงไมล์เพียง300กว่าโลเท่านั้นนะครับน้องๆเรียกว่าน้องมือหนึ่งเลย รถสวยๆแบบนี้นะพี่ๆท่านไหนหามือหนึ่งอยู่นะลองพิจารณาดูคันนี้นะครับ คันนี้สวยๆ เดี๋ยวดูล้อหน้าผมไม่แน่ใจว่ามันเบอร์อะไร ล้อหน้าเบอร์ 19 นะครับ ขอบ 19 นะ มองเห็นกันหรือเปล่า ล้อหน้า 19 ล้อหลัง 17 นะ ล้อหลัง 17 นะครับ หน้าสูงๆ ขี่ลุยแบบสบายๆ นะครับ รายละเอียดรถคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ เราเปิดราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 49,000 บาท ผ่อนเดือนละ 18,000 บาทเท่านั้นนะ รถสวยๆ แบบนี้นะครับ ไมล์เพียง 300 กว่าโลเท่านั้นนะครับ น้องมือหนึ่งเลยนะครับ พี่ๆ ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0979580058 นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0979580058 เช่นกันนะครับ ผมเซลล์หยกนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆ ทุกท่านเกี่ยวกับการออกรถนะครับผม ร้านของเราอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 71 นะครับ พี่ๆ ท่านไหนอยากเข้ามาชมตัวจริงสามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านของเราเลยนะครับ อยู่ติดกับโรงเรียนสตรีวิทยา 2 นะครับ แถวเกษตร แถวถนนเกษตรนวมินทร์ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆ นะครับ กดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าอยากชมคันไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอามารีวิวให้ถูกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ